ทีนี้ต่อมานะครับคือการกลับตัวของลักษณะแบบจานซุปนะครับก็คือราคาเนี่ยครับมันค่อยๆเอียงนะครับค่อยๆบอกว่าโค้ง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 ลงนะครับแล้วก็โค้งขึ้นนะครับพวกนี้เป็นการกลับตัวหมดเลยครับ ถามว่าการกลับตัวพวกนี้เกิดขึ้นบ่อยไหมเกิดขึ้นน้อยมากครับแล้วก็บางทีครับการกลับตัวพวกนี้เราจะดูไม่ออกว่ามันเป็นการกลับตัว หมายความว่าอะไร หมายความว่าพวกนี้ครับคือคือพวกนี้มันจะไม่เกิดขึ้นบ่อยครับนานๆเกิดขึ้นทีครับคือราคาครับมันขึ้นมาปุ๊บแล้วมันก็โค้งออกมาแล้วก็ลง เท่าที่ผมเห็นในหุ้นไทยยังไม่เจอเลยนะครับคือ ส่วนใหญ่เนี่ยครับราคามันก็ขึ้นไปบอกว่าเป็นลักษณะ V-Shape หรือลักษณะการตามเป็นคลื่นอะไรของมันไปครับตัวนี้ถือว่าเจอน้อยมากครับผม ก็อันนี้ครับคือจริงๆอะครับคือมันก็ไม่ถึงกับว่าเป็น เป็นเป็นลักษณะอย่างนี้ครับเป็นการกลับตัวของการจานโค้งครับ แต่จริงๆนะครับคือถ้าเรามองนะมุมนึงครับมองหน้าตอนนี้มันเหมือนจานเนาะคือราคามันโค้งไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าเรามองอีกมุมนึงเนี่ยครับคือพวกนี้มันไม่ใช่เป็นลักษณะของของของจานนะลักษณะของการไต่ไต่ราคาขึ้น ซึ่งพวกนี้ครับเราสามารถจะตี trend line ได้เห็นว่าผมตีอย่างเงี้ยมองตีความผ่านเนี่ยก็ตี trend line ได้นะครับแล้ว trend line เนี่ยครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะแม่นยำมากครับ มากขนาดที่ว่า มากๆเลยครับ ก็ตัวนี้ครับคือถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งนะครับมันก็มองเป็นตัวลักษณะที่ผมบอกเมื่อกี้ครับว่าเป็น head and shoulder ที่ได้เหมือนกันนะครับคือเป็นลักษณะนี้ปุ๊บราคามันขึ้นอันนี้พอเกิดขึ้นอีกทีนึงปุ๊บราคามันก็ลงนะครับพวกนี้ครับเราจะเจอค่อนข้างบ่อยครับเราไม่ต้องรู้ pattern เยอะได้ครับคือเราจำหลักการให้ได้ครับมันก็จะจะจะรู้หมดแล้วว่าราคาเนี่ยมันสมควรไปทางไหนนะครับ พวกนี้ครับ trend down แล้วก็กลับตัวขึ้นมานะครับก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกันครับคือ ลักษณะการกลับตัวซึ่งจุดสองตัวจุดสำคัญที่สุดคือตรงนี้ครับอยู่ที่ตรงนี้ คือเราจะรู้ได้ไงล่ะว่าตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วซึ่ง การดูครับมันดูไม่ยากหรอกครับมันก็สามารถดูได้ครับว่าจุดการกลับตัวของมันเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับหุ้นไทยหลายๆตัวครับที่ อย่างตัวเมื่อกี้ครับตัว อี ซี ครับมันก็เป็นลักษณะนี้ครับคือเป็นลักษณะการกลับตัวที่จุดล่างสุดแล้วมันมีโอกาสที่กลับตัวไปสูงมากเลย ทีนี้ครับเวลาเป็นพวก uptrend ทั้งหลายแหล่พวกนี้ครับ เราก็สามารถจะจะดูได้นะครับอันนี้คือการกลับตัวของตัว เป็นคล้ายๆจานซุปนะครับ แล้วก็ที่เขาบอกไปเมื่อกี้ครับว่าถ้าหุ้นนะครับว่าเราลงมาถึงจุดศูนย์ต่ำสุดแล้วนะครับมีการกลับตัวขึ้นไปนะครับมันก็จะมีตัว พวกนี้ครับราคาราคามันจะ peak ขึ้นมา แต่ว่ามันไม่จำเป็นต้อง peak บอกว่า peak ตลอดเวลานะครับอย่างตรงนี้ครับเห็นไหมมันก็จะไม่ peak แต่บางทีครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่มันจะมันจะถามว่าขึ้นอยู่อะไรเป็นหลัก ขึ้นอยู่กับว่าการลงของมันครับว่าลักษณะการลงนั้นลงแบบไหน ถ้าหากว่าค่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับอยู่ด้านซ้ายนะตรงนี้ค่อยๆลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆถึงจุดต่ำสุดปุ๊บแล้วกลับตัวพวกนี้ราคาไม่ peak ครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยครับมันมันมันลงมาปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วก็ลงมาปื๊ดลงมาแล้วกลับตัวอย่างเงี้ยไอ้พวกเนี้ยตรงเนี้ย volume peak แน่นอนพวกเนี้ย volume จะ peak การกลับตัวแบบนี้ครับเขาเรียกว่าการกลับตัวแบบ V-shape เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวจะสอนต่อไปครับมันจะอ๋อนี่ไงอ่าเรื่องเรื่องต่อไปเลย การกลับตัว V-shape นะครับมันจะมีสองแบบนะครับคือกลับตัวแบบว่าแนวแนวคว่ำกับแนวหงายนะครับไม่ต่างกันตรงไหนต่างกันที่แนวคว่ำเนี่ยครับส่วนใหญ่คือถ้าราคานะครับมันลงมาเรื่อยๆนะครับมันก็จะมีเกิดการกลับตัวนี้ปุ๊บแล้วก็ขึ้นไป ซึ่งหุ้นไทยที่ผ่านมาช่วงโควิดนะครับเราเจอหุ้นที่ลักษณะกลับตัวเป็น V-shape นี่เยอะมากนะครับ เยอะบอกว่าเยอะจริงๆครับเยอะจนบอกว่าโหเกือบเกือบทุกตัวเลยมั้งที่มันกลับตัว V-shape อะครับแล้วก็อันนี้แบบไหน มันจะมี V-shape จริงๆครับคือเราบอกว่า V-shape นี่คือเป็นตัว V แต่ว่าจริงๆเนี่ยครับในหุ้นเนี่ยมันมีกลับตัวมากกว่าตัว V-shape อีกแบบหนึ่งคืออะไรคือหมายถึงว่าหุ้นหุ้นอย่างนี้ปุ๊บนะลงปุ๊บแล้วก็ขึ้นแบบปื๊ดไปเลยไอ้พวกนี้ครับมันเรียกว่า ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรครับคือการกลับตัวพวกนี้อาจจะจะมีเยอะช่วงโควิดอาจจะเจอเยอะในหุ้นอเมริกาก็เป็นครับพวกดาวโจนส์พวกนี้เป็นหมดเลยครับคือเวลากลับตัวที่กลับตัวแรง เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ทำให้ผมนึกถึงหุ้น ตัวนี้ครับเห็นว่าเวลาลงมาปุ๊บก็ลงมาเป็น V อันนี้ก็เป็น double top ครับ ปุ๊บลงก็ลงมานะครับแล้วก็พวกนี้ครับกับตัว V shape คืออย่างนี้ V ขึ้นมา ซึ่ง คำถามผมคือเราจะรู้ได้ไงล่ะว่ามัน V shape แล้วมันออกข้างหรือ V shape เนี่ยเพื่อเพื่อขึ้น อันนี้น่าสนใจกว่านะครับเพราะว่าเรารู้ว่ามันเป็น V shape ก็ต่อเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้ว ทีนี้ครับแล้วเราจะไปทำกำไรได้ยังไง มันทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่า เราต้องดูที่โอกาสที่ มัน V shape แล้วมันต้องขึ้นขึ้นออกขึ้นแรงๆหมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าขึ้นตรงนี้มันต้องขึ้นแบบว่าไปทำกำไรได้ ซึ่ง ซึ่งณตอนนี้มันไม่ได้เพราะว่า ตัวรูปแบบของการกลับตัวเนี่ยในทฤษฎีมันเป็นแค่ตัวพื้นฐานเนี่ยครับมันก็เป็นแค่ เป็นแค่ลักษณะตัวนี้ก่อนนะครับคือคือคือการกลับตัวที่เราเห็นภาพย้อนหลังว่ามันเป็นการกลับตัวแล้วนะครับ ก็ วันนี้ครับคงจะไม่ยาวเท่าไหร่ครับก็ สอนไม่กี่นาทีเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดนะในหุ้นตัว V-shape เนี่ยครับจะมีอีกตัวหนึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดผู้ตระกูล หุ้นหลายๆตัวมันเกิด V-shape เยอะมากจนผมนึกไม่ออกเลยอะ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวข้างหน้าผมนึกออกแล้วผมจะเอาตัวกราฟจริงๆนะครับมาดูนะครับ ก็วันนี้น่าจะจบเท่านี้นะครับ แล้วก็ ข้างหน้าครับผมก็จะมาต่อนะครับ เรื่องของตัวรูปแบบ continue pattern continue pattern มันคืออะไรอันนี้ผมเกริ่นไว้ก่อนละกัน continue pattern คือสมมติว่าครับราคาหุ้นมันขึ้นปุ๊บนะครับมาทำรูปแบบบางอย่าง พี่บอกว่าราคาเนี่ยมันจะไปต่อเนื่องต่อนะครับ อันนี้ครับก็จะพูดกันในครั้งหน้า ก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้แหละครับ ผมก็จะไม่ไปไหนครับสามทุ่มก็น่าจะได้มาไลฟ์กันต่อนะครับ ถึงกับเรื่องตัว ตัว หุ้นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขอ